โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมซียูซีบี นี่ไงเปิดตัวแบบใหม่ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเรา100 วันกันต่อนะวันนี้ก็เป็นวันที่38แล้ว เป็นวันที่38นี่เป็นวันที่38แล้วนะ นี่เดี๋ยวเราทำทางดีกว่า ทำทางเดินสักหน่อยหนึ่ง นี่เราทำเดินสักหน่อยหนึ่งครับ ทำทางเดินหน่อยทำทางเดิน ทำทางเดินเขาทำทางเดินนี่ เดี๋ยวเราค่อยทำอ้าวเรียบร้อยพังแค่นี้ไปก่อน นี่จะมาทำอะไรกันดีทุกคน มอนี่งัวร้อง เป็นวันที่38แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา ไม่ได้ทำบนไดขึ้นเลยนี่ว่าจะทำบนไดขึ้น ไปเล้าไก่ ทำเป็นบนไดก่อนเลย ที่ขุดอยู่ไหนที่ขุดเอาที่ขุดก่อน นี่ที่ขุดเหล็กก็จะพัง มีสำรองมาวะ อ๋อมีสำรองอยู่สวยมีสำรองนะครับ มีสำรอง จะมืดแล้วปล่อยก่อน จะวันที่39อีกแล้วหรือเปล่าใช่ป่าวว่าน่าจะวันที่39พระขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกวะ อ๋อพระอาทิตย์ตกใช่วันที่39แล้วก็จะมาวางเป็นบนไดกันเลย ต่อขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ใช้บล็อก แล้วใหม่แล้วว่าเราต้องขยับมา ต้องขยับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็วางบนบันไดสีสาด นี่บันไดอยู่นี่ นี่แล้วเราก็เจาะตรงนี้เลย ตรงที่หัวมันติด นี่เนี่ยเสร็จแล้วบันได โคตรสวยโคตรสวย สวยเราว่าแค่นี้นี่เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวใส่ประตูอีกนะครับ เดี๋ยวใส่ประตู ก็วันที่ เดี๋ยวไปนอนก่อนจะได้เป็นวันที่39ไม่เข้าอีก นี่เรานอนเนี่ยจะไปเป็นวันที่39นี่เรียบร้อย39เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอา อันนี้ไปก่อนไปหาไก่ดีกว่าหาล้อไก่มา หาล้อไก่หาล้อไก่ แถวนี้จะมีไหม นี่ที่39แล้วนะทุกคน ใครที่เข้าดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมก่อนนะทุกคน ตอนนี้ยอดผู้ติดตามแล้วก็มี256คนแล้ว เป้าหมายแล้วก็คือ 1,000 นับเราก็จะได้ ไลค์กันนะทุกคนใครที่อยากดูผมไลค์ก็อย่าลืม ช่วยกันกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ เยอะนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ เนี่ยเจอไก่แล้ว1ตัว มีอีกตัวไหม มีแล้วตัวหนึ่งเอาไปก่อนก็ได้ เอามากุ๊ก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  นี่ล้อไก่ล้อไก่มีตัวไหมไม่มีแล้ววะ ต้นไม้เชอรี่ เนี่ยดูเราล่อมานะ ลงมาจากไก่ลงมา มึงลงไม่ได้เหรอมึงลงไม่ได้มึงก็ไม่ต้องกิน มึงไม่ลงกันเหรอ ทำไมมึงไม่ลง โอ้ยมึงไม่ลงมึงไม่ลง แหมนี่ก็จะแบบลงตามมือไม่ลง หัวกูติดอะไรเนี่ย ไปไหนแล้ว เอานี่อยู่นี่แหม มาลงมาลง ไปนู่นไปนู่น ดันไปดัน เดี๋ยวมันก็ลงได้ลง แล้วมันก็เดินตามมา ถึงงูตกน้ำบอกว่าไก่กู มากุ๊ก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 อยู่ไหนตามไม่ทัน มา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  ขมอนขมอน ค่อยเดินมาค่อยเดินมา น่ะกูว่าแล้วต้องตกน้ำ มึงนี่ก็โง่จังวะ อยู่นี่ไปแล้วมึงอะ กระดอบไข่ด้วย นี่เราไปดูฟาร์มอ้อยหน่อย ดูสักดูไปบ่อยอันนี้ก็เป็นวันที่39แล้ว เริ่มโตเยอะแล้วทุกคนดู นี่ เรามาทำทางเดินใหม่ดีไหม ทำแบบรั้วกั้นให้มันสวยงามเดี๋ยวเราไปขุดหินเพิ่มกันก่อนเราจะใช้ วัสดุหินกับไม้นะครับเดี๋ยวเราไปขุดหินกันก่อน อันนี้ก็ไม่พอเพราะเรา ค้าเป็นสแลบด้วยก็ต้อง ใช้เยอะนิดนึงนะครับ วิธีขุดหินเราก็ต้องไปเอาท็อตก่อนไม่งั้นมันจะมืด ที่เหลือเราก็เก็บไว้ก่อน ท็อตมา สติ๊ก นี่มาด้วยเอาเหล็กมาด้วยโต๊ะคราฟมาด้วยเลย เพื่อมันพังอีกนะครับนี่ท็อตเราอยู่นี่ ไปกันต่อ ได้เวลาลุยขุดฟาร์มหินกันนะครับ นี่ตรงนี้ขุดเลยเกะกะ นี่เราก็จะขุดตรงนี้ไปเลยเนี่ยขุดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยพังแล้วไม่เป็นไรเรามีสำรอง พังอีกแล้วก็มีอีก นี่ขุดให้มันใหญ่ขึ้น กวดล่วงอีก ปล่อยเถอะ นี่ทุกคนเราก็แค่นี้ก็น่าจะพอนะแล้วก็ขุดไม่ได้เยอะอยู่พอสมควรนี่ดูที่เราขุดไปนะครับ นี่ดูที่เราขุดไปยังเก็บไม่หมดเลยเราเก็บก่อน นี่ดูโคตรเยอะ แค่นี้พอนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลย ขึ้นไปขึ้น นี่เป็นไงขึ้นมาแล้ว เราใช้หินเป็นหลักดีกว่าทุกคนเราขี้เกียจใช้ไม้นะครับ เราก็จะคราฟเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรา วิ่งไปสุดก่อนเนี่ย ตัวคราฟเนี่ยนะครับมีตัวคราฟเราใช้ตัวคราฟก็เลย นี่เราจะคราฟเป็น อะไรดีอะ เป็นสแลบไหมสแลบเพราะสแลบอยู่ใส อีสแลบ จะคราฟเป็นรั้วหรือคราฟเป็นอะไรดีทุกคน นั่นดี นี่นะครับเป็นสแลบดีกว่า แล้วเราก็จะทำยังไงอย่างนี้ บล็อกเอาบล็อกมาก่อน นี่บล็อกมาเราก็จะ วางเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ จะต่อไป มันก็ยังโดดได้ปล่อยเถอะเราเอาสวยงาม เราแค่เอาสวยงามไม่ได้เอาอะไร เนี่ยแล้วก็ เว้นไว้สักหน่อยแล้วเราก็วางกันต่อนี่เอาสวยงามนะครับ เราไม่ได้เอาอะไรทั้งนั้น แล้วก็วางนี่เราวางไว้อุ๊ยวางผิดแล้ว ที่ขุดแล้วก็จะ ควยตกน้ำอีก นี่ไง เก็บเรียบร้อยเนี่ยถึงว่า เข้าวันที่40แล้วทุกคน หมด แล้วฝั่งนู้นเราต้องทำให้เท่ากันด้วยนะทุกคน มันจึงจะดูจ๋วย วันที่40พอดีเลย เดี๋ยวไอ้ส่วนนั้นเราก็ต้องวาง พั่วไม่มีด้วย นี่แค่นี้ก็ดูสวย นี่ตรงนี้นะ จะเข้ามาขุดดีกว่าขี้เกียจ เอาให้มันเท่ากันไว้ก่อน นี่อืด ใครมันปาหอกใส่เราซอมบี้น้ำแน่เลย แล้วก็อุ๊ยลวกอย่างเงี้ย เราไปนอนดีกว่ามันซอมบี้มันกวนนะครับ ไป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  นอนครับนอนไปแล้วก็ไปกันต่อ วันที่40แล้วนะคน เหลืออีก60วันแล้วก็จะ จบแมป100วันนะครับแล้วเราก็จะไปเอาชีวิตรอดกันต่อนะครับผม รอได้เลยรอได้เลยเอาชีวิตรอดนะครับ นี่วางไปครับโอเคเสร็จแล้วแล้วก็ มาต่ออย่างนี้เลยไปกันต่อเรื่อยๆ คุยวางผิดแล้ว เดี๋ยวเราต้อง ไอ้นี่ด้วยทุกคนมัน เราต้องเลี้ยวเข้าไปด้วยตามไม่นี่นะครับเราต้องเว้นช่องว่าง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขุดตัวนี้ก่อน ไม่มีนั่งร้านก็ลำบากนะทุกคน ไม่มีนั่งร้านก็ลำบากตรงไหนเราต้องออกตามหานั่งร้านแล้วมั้ง ชีวิตเราจะได้สบาย สร้างอะไรได้มากขึ้นง่ายๆขึ้นนะ สำหรับตรงนี้เราก็จะวางเป็นแบบ ไอ้นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราต่อตรงนี้มาก่อน อย่าวางผิดสิ นี่ตรงนี้ก็จะต่อเป็นแบบนี้นะทำเป็นเสา ไม่พอครับไม่พอเดี๋ยวเราไปคราฟใหม่ก่อน ตัวคราฟอยู่นู่นเลยนี่เจอแล้ว เราต้องคราฟสแลบเพิ่ม สักนิดหนึ่งนี่ประมาณชุดเกือบชุดหนึ่งก่อน เดี๋ยว นี่เรียบร้อย แล้วก็ มาอย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นเสาครับเป็นเสา ให้ดูเหมือนว่ามันเป็นเสาแต่จริงแล้วมันก็ ไม่มีเสาหรอกเพราะเราขี้เกียจทำ แล้วเราก็จะทุบท็อตตรงกลางนะครับ เราจะไล่ทุบท็อตตรงกลางให้หมดมาดูให้มันรอให้มันมืดนะครับ เราก็จะปักค้างไอ้นี้แทนนะครับ แต่เราวางบนนี้เราวางท็อตได้ปะ ไม่ได้อะ ถ้าได้นี่บอกเลยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับถ้าเรามันวางได้แต่มันวางไม่ได้นี่นะแค่นี้เราก็ได้ให้มันดูดีขึ้นเยอะนะ นี่ถ้าเราจะสร้างอะไรแล้วก็แค่ทุบแล้วมันเลยเราจะต่อไปก็ได้ นี่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะย้ายฟาร์มมา บนน้ำครับแต่เราจะเอาไว้ข้างหน้ากันก่อน เดี๋ยวเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะเอาไปทางไหนดี เนี่ยไม่ก็ทางนี้เลยก็ไม่ก็ทางโน้นนับต่อจากฟาร์มอ้อยไปนะเราน่าจะเอา พื้นที่ตรงนี้ให้เต็มก่อน นี่ดูตรงนี้นะ เดี๋ยวรอชมใน EP หน้าได้เลยนะครับผม นี่อันนี้ก็ดูสวยขึ้นเยอะอันนี้เป็นไง แต่จะปิดตรงนี้หน่อยนี่ตรงนี้ที่เราวางผิดนะเดี๋ยวเราค่อยเอาพวกมาแก้ไขทีหลัง ไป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  โอเคครับทุกคน คลิปนี้เราก็เอาแค่นี้กันก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ครับใครที่ รอดูก็รอชมได้เลยครับสำหรับ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อก็ อย่าลืมมารอติดตามนะครับสำหรับ Minecraft 100 วันกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย